เจริญสุขเจริญพร ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเครื่องยังพาบุคคล ให้เจริญและเสื่อม ธรรมเป็นคำกลางๆเป็นของจริง ที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่เป็นอกุศล และธรรมที่เป็นกลางๆ ก็เกิดขึ้นอยู่ ปรากฏอยู่ แล้วก็ ดับไป หรือเรียกกันภาษาพระวินัยว่า เป็นธรรมเป็นวินัย คือบางอย่างเป็น ทั้งธรรมเป็นทั้งวินัย บางอย่างเป็นแต่เรื่องวินัย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่เกิด มาแล้ว มีความรู้สึกนึกคิด เกิดความพอใจ เกิดความไม่พอใจ หรือเกิดความเฉยๆ ชินชานะ ล้วนแต่เป็นธรรมทั้งนั้น สุขก็เป็นธรรม ทุกข์ก็เป็นธรรม ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นธรรม เพราะมันเกิดขึ้น มันสัมผัสได้ด้วยใจ บางอย่างสัมผัสได้ด้วยตา บางอย่างสัมผัสได้ด้วยหู บางอย่างสัมผัสได้ด้วย กลิ่นได้จมูก สิ่งเหล่านี้เอง มันจึงเป็นให้เราต้องศึกษาเรียนรู้ เข้าใจสิ่งที่เกิดจากตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจได้เสวยอารมณ์ นี่แหละคือสิ่งที่จำเป็น ที่พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ ใช้อุปกรณ์เหล่านี้แหละ ทั้งในอดีต ทั้งในปัจจุบัน เป็น เรื่องศึกษาเรียนรู้ กับสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตน หาความคิดหาวิธีคิด วิตกวิจารณ์ กว่าจะได้อารมณ์ กว่าจะถึงธรรมอันประเสริฐ ที่เกิดขึ้น ในจิตในใจของพระองค์ จึงต้อง ดูให้สุดซอย ดูให้มันสุดๆนะ อย่า ไปเข้าข้าง อย่าไปเข้าข้าง อารมณ์ อย่าไป รังเกียจ อารมณ์ที่ไม่พอใจ อย่าไปรังเกียจ อารมณ์ที่ไม่สมปรารถนา นั่นก็คือสิกขาบท ที่เราจะต้องศึกษาอารมณ์ ศึกษาการเรียนรู้วิถีชีวิตแนวคิดของเรา สายแต่ละสายความรู้สึกแต่ละอย่าง เพราะนั้นสัตว์โลกทั้งหลาย ขาดการ วิจารณญาณ ขาดการใส่ใจ แล้วก็น้อมจิตน้อมใจของตน ให้เขาไปรู้ไปเห็นความจริงอันประเสริฐ ที่มีอยู่ในใจ ที่ความโลภความโกรธความหลง ความพอใจไม่พอใจมันบังเอาไว้ เหมือนภูเขาที่มีเมฆบอกบังเอาไว้ มันก็เห็นภูเขาไม่ชัด จิตใจของเรา ที่ไม่ตกเป็นทาส ของความพอใจและความไม่พอใจ นะมันก็จะชัดเจน แต่ถ้าถูกความโลภความโกรธความหลงความพอใจไม่พอใจความพิรี้พิไลลำพึงลำพันเหล่านี้ ปิดบังเอาไว้เหมือนเมฆบอก บังภูเขาเราก็มองเห็นภูเขาไม่ชัด จิตของเราก็เช่นกัน ถ้าปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลง ความพอใจไม่พอใจมาครอบงำจิตใจเราได้อารมณ์เหล่านั้นก็จะบังจิตบังใจของเราไม่ให้เห็นสัจธรรม ไม่เข้าถึงความจริงอันประเสริฐ ที่ต้องอาศัย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้เป็นสิกขาบท เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ให้ถึงที่สุด เมื่อเราถึงที่สุดแล้วเราก็จะเห็นคุณค่า ของธรรม เห็นคุณค่าของความจริง เห็นคุณค่า ของสิ่ง ที่เราแสวงหา จิตทุกดวงจิตทุก ขณะ จิต แต่ละท่าน ที่สุดคือต้องการสัปปายะ สัปปายะคือต้องการสิ่งที่สัปปายะสำหรับตน ก็เลยพากันแสวงหา เครื่อง ให้สัปปายะกับตนเองให้มากขึ้น ไม่ว่าจะดิ้นรนสักเพียงไหนขนขวายสักเพียงไหน มันก็ได้เครื่องสัปปายะเท่าที่สติปัญญาเรามี เท่าที่บุญวาสนาเราสั่งสม ถ้าเราไม่ได้ฝึก สติปัญญาอุปมาเหมือนกับเราเรียน วิชาเรียน เราเรียนวิชาไม่จบ จะเอาวิชานั้นไปใช้ มันก็ไม่ครบถ้วนขบวนความของมัน เหมือนชีวิตของเรานี่แหละ ลุ่มลุ่มดอนดอนผีเข้าผีออกเพราะอะไร เพราะ เราเรียนวิชาพุทธศาสนาไม่จบ วิชาพุทธศาสนาก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าตราบใดที่เรายัง ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานเราก็ต้องศึกษาไปขนขวายไปเรียนรู้ไป น้อมจิตน้อมใจดูมันไป จนกว่ามันจะ เข้าถึงโดยสภาวะของมัน เพราะนั้นบุคคลใดที่ได้ฝึกตนอยู่ ได้เห็นหนทางอยู่ได้กระทำอยู่ ขนขวายอยู่ เขาเรียกว่าเข้าสู่มัคคามัคคยานแม้ตัวเองยังทำไม่ได้แต่ก็รู้แหละว่าทางนี้ มันเป็นทางที่ทำให้เรา เจริญขึ้นนะ ทำให้เรา เข้าใจความจริงหลายๆมุมหลายๆอย่างที่เราไม่มีโอกาสเหมือนพระบรมศาสดา พระบิดาพระราชบิดาไม่ประสงค์จะให้ออกบวช จึงพยายามแต่นำแต่เครื่องประเล้าประโลม มาเข้ามาใกล้ คนที่มีวัยอันเลยความงามไปแล้วไม่ให้เข้ามาใกล้ ก็ให้เห็นแต่ความสวยงามความเพลิดเพลินเอาอกเอาใจ กิเลสตัณหา เพลิดเพลินอยู่จนไม่ได้เห็นไม่ได้รู้จัก พอพระองค์มีโอกาสได้ออก ประพาสอุทยานหรือประพาสเมือง พ่อก็พยายามไม่ให้ไปแต่พระองค์ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม เราสุขสบายกินสุขดื่มเสพอะไรสบายไม่รู้จัก พอได้โอกาส ออกมา จากพระนคร มาเห็น คนแก่ อะไรนี่ฉันนะ ตัวอะไร คนแก่พุทธเจ้าค่ะอ้าว คนแก่นี่มายังไง อ๋อคนแก่เมื่อก่อนเขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือน พวกเรานี่แหละพุทธเจ้าค่ะ พออายุมากๆไปก็แก่คร่ำคร่าอย่างนี้แหละจะโอ้ ต่อไปเราจะเป็นอย่างนี้หรือ พะยะค่ะ โอ้โหเห็นความแก่ความคร่ำคร่าของสังขาร เห็นคนเจ็บนอนปวดอดโอยที่มาจากไหนก็มาจากคนแก่คนเจ็บเนี่ยมาด้วยมา ก็เลยเห็นว่า โอ้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีพระองค์ก็เลยเกิดความ กลัว ทำอย่างไรเราจะไม่แก่ทำยังไงเราจะไม่เจ็บ พยายามคิดหาวิธีทางที่จะไม่แก่ไม่เจ็บ พอไปเห็นคนตาย นี่อะไร คนตายพุทธเจ้าค่ะ แล้วทำไม ก็เลยบอกว่ามันเป็นธรรมชาติพุทธเจ้าค่ะ นายฉันนะเนี่ยจึงบอกว่าโอ้ คนที่แก่คนที่เจ็บคนที่ตายมันอันเดียวกัน แต่มายาแต่ละขั้นตอนมันต่างกันสัตว์โลกทั้งหลายจึงเพลิดเพลินอยู่ไม่รู้ตัว เหมือนคนจะแก่คือใคร คนจะเจ็บคือใคร คนที่จะตายคือใคร เราไปเห็นแต่คนอื่นเจ็บคนอื่นแก่คนอื่นตาย ทีนี้ ไอ้สิ่งเหล่านั้นถ้าเราน้อมโอปนยิโกน้อมมาสู่เรา เราก็แก่ก็เจ็บก็ตายเหมือนกันแต่ขณะนี้เรายัง ไม่ถึงขั้นตาย อาจจะมีเจ็บบ้าง นี่แหละ เมื่อเราพระองค์ได้เห็นความจริงที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ พระองค์จึง เอาเวลามานั่งภาวนามานั่งพินิจพิจารณาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เพื่อพินิจพิจารณาอยู่ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเราห้ามไม่ได้ แต่เราจะฝึกจิตเราไม่ให้ไปเสพติดความ เกิดความแก่ความเจ็บความตาย ว่าเป็นเรา พระองค์ก็ได้เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นมา คืนธรรมชาติให้ธรรมชาติ คืนธรรมชาติให้ธรรมชาติ ตัวตนของเราคือธรรมชาติร่างกายของเราคือธรรมชาติดินน้ำลมไฟคือธรรมชาติ เมื่อเรามาประชุมกันเข้าเป็น เป็นธาตุสี่ขันธ์ห้า วิญญาณไปครองก็เลยยึดถือว่าไอ้ รูป ขันธ์ห้านี่เป็นเราเป็นตัวตนของเราก็เลยต้องทำเพื่อมันรักษาหน้ารักษาตารักษา เกียรติยศชื่อเสียงไปก็เลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซ้ำซ้อนทุกข์อยู่ล่ำไป เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นพระองค์จึง อุเบกขาแล้วแลอยู่ก็คือ วางอารมณ์ฝึกจิตเราให้ยอมรับความจริงให้ได้ว่านี่คือ เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอันนี้มันเป็นธรรมชาติที่สัตว์โลกเจออยู่ แต่เรายังไม่เข้าถึงไม่เข้าใจก็เลยยอมรับ การพลัดพรากเนี่ยไม่ค่อยได้ ยอมรับ สิ่งที่ กระทบ เป็นอารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจเนี่ย สติมันตามไม่ทัน ก็เลยเกิด ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์พอได้พอไม่ได้ก็เป็นทุกข์พอได้มาแล้วนะ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ก็เลยต้องแสวงหาในเจน ในกรุ๊ปเดียวกันไปก็เลยพอได้คุยกันไปได้สนทนากันไป แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไป ก็เลยพอฆ่าเวลาไปวันๆเวลาที่ อยู่กับโลกมันก็สิ้นไป หมดไปทุกวัน แต่เมื่อเรา เอาเวลาเหล่านั้น มาคลุกคลีเพลิดเพลิน อยู่กับ โลก กิจที่เราจะพึงทำให้ยิ่งกว่านั้น จิต ที่จะเพียรให้มากกว่านั้น การกระทำที่จะให้ยิ่งกว่านั้น ตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา ผู้เป็นประทีปเป็นดวงตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ที่จะเกิดศรัทธาคือความเชื่อแล้วก็โอปนยิโกน้อมไปประพฤติปฏิบัตินะ มันก็พอมีอยู่ แม้แต่พระองค์เองวันที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ก็พิจารณาแล้วว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี่ มันเป็นเรื่องยากสำหรับ โลกมนุษย์ ที่มัวเมาลุ่มหลงมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์เพลิดเพลินมายินดียึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ เป็นอยู่ พระองค์ก็ทรงท้อพระทัยไม่รู้จะไปพูดกับใคร นั่นแหละวิถีปัจเจกชนจึงมากถ้าเราไม่ได้สั่งสมบารมีพระองค์ไม่ได้สั่งสมบารมีเพื่อจะเกื้อกูลสัตว์นะ ก็ไม่สามารถจะหาคำ มาพูดกับสัตว์ถึงเราจะพูดอยู่ทุกวัน แต่มันก็ฟังเพื่อจะ ให้เข้าใจ ตามที่ กิเลส ตามที่ความปรารถนาความต้องการ ของจิตใจไม่ได้เอาใจ ไปเป็นธรรม จะเอาธรรมมาให้ถูกใจมันก็เลยเป็นเรื่อง ยาก ยากที่จะเข้าใจและเข้าถึง สิ่งที่พระบรมศาสดาที่พระองค์ได้ตรัสรู้นะ พระองค์เรียนรู้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ถ้าจิตเราฝึกจิต ไม่รู้เท่าทัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พอเราได้มาแล้วก็หลง พอเสียไปเราก็หลง ไม่ได้เราก็หลง ได้เราก็หลงพัดพรากก็หลงครอบครองก็หลง มันมีแต่ตาหลง ตาปัญญาที่เกิดขึ้น เห็นสักแต่ว่าเห็นมันไม่เกิดขึ้นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินมันไม่เกิดขึ้น มันไม่สักแต่ว่า กะเราต้อง พัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา แต่เมื่อมันไม่ได้ฝึกมันก็ไม่ธรรมดา เพราะเหตุที่ไม่ธรรมดาก็เพราะเหตุเป็นจึงเป็นเหตุให้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มาเกิดในโลกมนุษย์มายินดีในสังขาร ร่างกายความเป็นมนุษย์ก็ดียินดีในสังขารร่างกายของความเป็นสัตว์ก็ดี จึงเกิดความสับสน กับตัวตนที่แท้จริงที่เราต้องการมันคืออะไร หาคำตอบเท่าไหร่ก็ยากเพราะ เราไม่มีพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติที่จะยกระดับจิตของตนเอง เพราะ ผู้ที่ฟังบรรลุ มันหายาก ผู้ที่ทำบรรลุก็หายาก เพราะนั้นในยุคสมัยนี้ จึงเป็นยุค ที่เราได้ศึกษารวดเร็วทันใจมากขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ในขณะเดียวกันไอ้ความสะดวกสบาย มันก็เป็นตัวบัง ก่อให้เกิดทุกข์กับจิตกับใจเราอยู่ล่ำไป ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ทุกข์เหล่านี้มันจึงเกิดขึ้น กับจิตที่ไม่ระมัดระวังคือธรรมชาติมันเป็นทุกข์อยู่แล้ว โดยธรรมชาติมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่จิตเราไม่ได้ฝึกให้แข็งแรงพอ เราก็เลยไปเอาสิ่งอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาเป็นเราเป็นตัวของเราเป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เราชอบใจเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบใจเป็นสิ่งที่ เรา <coughs> ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้อบรมตนฝึกตนให้เข้มแข็ง กับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ที่พอใจก็ดีอารมณ์ไม่พอใจก็ดีอารมณ์ที่ไม่สมปรารถนาก็ดีอารมณ์ที่สมปรารถนาก็ดี มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเป็นตถตาคือมันเป็นอย่างนั้นแหละนะ แต่ถ้าเรา ไม่ได้ฝึก ให้ยอมรับความจริง ไม่ได้ฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งกับความจริงที่มันเกิดขึ้น เราก็จะตกเป็นเหยื่อของโลก คือถูกโลกนี้บดขยี้เอาทุกข์แล้วทุกข์เล่าทรมานเหมือนตายทั้งเป็นก็เพราะเราไปยินดี ไปยินร้าย กับโลกใบนี้ เหมือนกับ นักปฏิบัติธรรม ท่านอุปมาเหมือนกับ การ กินอ้อย จากปลายอ้อยไป จากปลายอ้อยไป กินใหม่ๆมันแทบจะโยนทิ้งเลยเพราะมันไม่มีรสหวานมันจืดยิ่งปลายเท่าไหร่มันก็จะไม่มี รสหวาน มันจะจืดแต่พอความจืดมันก็ถ้าเราทนทำเอา กินไปเรื่อยๆมันจะค่อยเริ่มหวานไปเรื่อยเริ่มหวานไปเรื่อยยิ่งเข้าใกล้โคนเท่าไหร่มันก็ยิ่งหวานรสชาติดีเท่านั้น แต่ ตรงกันข้าม อารมณ์ทางโลกเนี่ยเหมือนเรา กินอ้อยจาก โคนไปปลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ดังใจกินสุขดื่มเสพมีคนเอาอกเอาใจนะ พอมีคนเอาอกเอาใจพอไม่มีคนเอาใจก็เหมือนกับเรากินอ้อยใหม่ๆพอมีคนเอาอกเอาใจมีคนสรรเสริญเยินยอเราก็เสพติดเหมือนเรากินอ้อย กินอ้อยที่ทางโคนมันหวาน มันหอมหวน มันอร่อยนะกินมันหวานรสชาติมันเต็มเลย กินไปกินไปมันก็เริ่มจืดไปจืดไป จืดไป ก็เลยหมดอะไรตายอยากในชีวิตก็เพราะว่ารสชาติ มัน ไม่อร่อยเหมือนอดีตนะ มันไม่แซ่บนะ เพราะว่าเรากินอ้อยจากโคนมาพอยิ่งมาหาปลายเท่าไหร่มันก็จะ ยิ่งไม่มีรสชาติ เพราะนั้นบุคคลผู้มีสติปัญญา ท่านจึงยอมลำบาก ยอมทนทุกข์ทรมานด้วยสติปัญญา ท่านจึงได้ประสบความสำเร็จสูง ในจิตในใจของเรา บุคคลที่หลงโลกเสพโลกหาความสุขดื่มเสพจากโลก ผลสุดท้ายชีวิตก็จืดชืด ไม่มีที่พึ่งไม่มีสาระไม่มีแก่นสารให้กับตัวเองเพราะอะไร เพราะตัวเอง เอา แก่นสารเอาความเพลิดเพลินไป ใช้หมดแล้ว เพราะนั้นการฝึกการหัดการปฏิบัติเนี่ยมันต้องทนนะ ทนต่อหลายๆอย่างทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง โดยธรรมชาติ มันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ทนฟังไป ฟังบ่อยๆเรื่องเดิมๆฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆซากๆฟังจนให้เป็นอุปนิสัยในการฟัง ฟังจนเป็นปรมัตถนิสัยในการฟังแล้วเอาไปทำตาม เอาไปทำมันก็จะได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเราเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ท่านทั้งหลายจงขวนขวายให้ยิ่งทำให้มากก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ก็ให้เราได้มีสติมีปัญญาเป็นมรดก นำไปสู่ข้ามภพข้ามชาติได้เพราะฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด